ทำไมคนอยู่คนเดียวถึงสบายที่สุดแล้ว คลิปนี้โค้ชบีจะเล่าให้ฟังครับ เหตุผลที่อยู่คนเดียวแล้วสบายที่สุดนะครับมีมากมายหลายเหตุผลนะครับเหตุผลประการแรกเลยก็คือ ไม่ต้องแบกรับความคาดหวังของใครครับอยู่กับใครเรามักจะต้องปรับตัวตามครับต้องทำให้เขาพอใจต้องรับแรงกดดัน แต่พออยู่คนเดียวไม่มีใครมากำหนดชีวิตเราได้ครับเหตุผลข้อที่2ครับคือมีอิสระในการตัดสินใจครับอยากกินอยากนอน อยากทำงาน อยากเดินทาง เวลาไหนก็ได้ ไม่ต้องรอไม่ต้องปรึกษา ไม่ต้องกลัวว่าใครจะไม่พอใจครับและอย่างที่3นะครับใช้เวลาโฟกัสที่ตัวเองได้ครับอยู่คนเดียวทำให้มีเวลาคิดถึงเรื่องอนาคตนะครับวางแผนพัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องเสียเวลาเถียงหรือขัดใจกับคนอื่นครับและเหตุผลข้อที่4นะครับสำคัญมากๆเลยครับเงินทองอยู่ครบครับผมเวลามีคู่หรือมีครอบครัวนะครับค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวถ้าอยู่คนเดียวก็รายจ่ายน้อยเก็บเงินง่ายสร้างความมั่นคงได้เร็วกว่านั่นเองและข้อที่5นะครับไม่มีดราม่าไม่สร้างความวุ่นวายไม่มีความวุ่นวายครับไม่ต้องไปทะเลาะกับใครไม่ต้องหึงหวงใครไม่ต้องกลัวใครน้อยใจจิตใจคุณก็จะสงบมากกว่านั่นเองอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าจะเหงาเสมอไปครับแต่มันคือความเป็นอิสระและความสงบและหลายครั้งความสุขที่แท้จริงของมนุษย์นะครับก็คือการได้อยู่กับตัวเองเข้าใจตัวเองและใช้ชีวิตแบบที่อยากจะเป็นนั่นเองครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์